โชคอยู่กับไอ้อ้วนโชคอยู่กับไอ้อ้วนพ่อจ๋าพ่อจ๋าเอาเปล่ามาเปล่าพ่อจ๋าโชคอยู่กับไอ้อ้วน ไอ้อ้วนไอ้อ้วนพ่อจ๋าไอ้อ้วน
สำหรับเลขทะเบียนนี้ก็เป็นแนวทางฮานอยสำหรับวันนี้ด้วยนะครับ ตอนที่ลงไป ขอโชค จาก ย่าอุสาอนันตรัตนะนะครับ ย่าหน้าขาวนะครับ ก็ ท่านผู้ชมก็ส่องดูนะครับ นะครับ สวยมาก ตอนนี้ ย่าน่าจะมาอยู่แล้วนะครับตอนนี้ ลูกแก้วสวยมากนะครับ อันนี้ก็คือย่าอุสาอนันตรัตนะนะครับ
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตาม และกดกระดิ่ง แจ้งเตือนจากทรัพย์เทวดา ด้วยนะครับ
วันนี้แอดก็จะพามาขอตัวเลขกุมารแดงน้อยงั้นบ่ผสม กุมารแดงน้อย ที่เดิมนะครับ
มันสิได้กินง่าย
เมื่อวานก็ให้โชค จากฝาน้ำแดงเมื่อวานนะครับ ก็24นะครับ วันนี้ก็จะมาถวายน้ำแดง แล้วก็ เอาน้ำเปล่ามาถวาย แม่ตะเคียนที่อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ
โอ้โอ้ยังไง
แล้วก็มีขน
โอ้หิวแห้งหิวแห้ง
มนะครับ มีขนมมีน้ำแดงนะครับ
หิวแห้งหิวแห้ง
วันนี้ขนมน้ำแดงแล้วก็นม
หิวแห้ง
มานะครับ วันนี้ก็จะดู ฝาน้ำแดงนะครับ วันนี้ก็ ฝาน้ำแดง
ไหนไหน
วันนี้ถวาย ขวดหนึ่งนะครับ ขวดเดียวนะครับ เป็นตัวเลขตัวเดียวนะครับ เดี๋ยวแอดจะบอกตัวเลขให้นะครับ อันนี้ก็ขอถวาย
มาแน่แมวนำ
ไหนละแก้ว
นมมา
ไหนแก้ว
เขียวเขียว เขียวมาใบเดียวติ
อ๋อก็ได้มาก
คุณข่อยเอาไปให้ปูดิ
แม่ตะเคียนเอ้ยมารับน้ำ
เอาพ่อใหญ่ทุ่มจุดให้ไป
จากลูกหลานเด้อเอามาถวาย มารับเอาเด้อแม่ตะเคียน
มา เอามาเด้อ
เด้อแม่ตะเคียนเลย
ที่เอาไปปู
สาธุสาธุสาธุ มื่อนี้พ่อก็มาขอโชคขอลาภกุมารแดง คือเก่าละเด้อ ในการเสี่ยง โชคจากฟ้าน้ำแดงคือเก่าเนาะกุมารเนาะ ให้มีโชค มีลาภคือเก่าเด้อให้ขอให้ถูกรางวัลเด้อฝาน้ำแดงเนี่ยกุมารเด้อ มื้ออื่นก็สิเอามาถวายอีกคือเก่าล่ะถ้าถือก็ได้ถ้า FC ท่านผู้ชมที่ติดตาม
แรง แรงแรง
ช่องทรัพย์เทวดาก็ขอให้ถือไปนำเนาะกุมารเนาะ โอ้โอ้โอ้เอาจักสั่นบ่กุมาร สาธุเด้อขอให้ออกเด้อ เลขฟ้าน้ำแดง อันนี้ก็ขอให้มีโชคมีชัยเด้อ ได้ ปาดตัวเลขคือชัดคักแท้มื้อนี้บ่อันสิออกซะบ่
ตัวเนาะ
สุเทียบ่ค่อยชัดปานนี้เด้ บ่ตัวใหญ่ส่ำนี้เด้สุเทีย โอ้ ตัวชัดมากวันนี้ ทุกวันไม่ชัดนะครับท่านผู้ชม วันนี้ชัดมากนะครับ เป็นเลข40นะครับท่านผู้ชม40นะครับ ฝาน้ำแดง40นะครับท่านผู้ชม จดไว้เลยครับเป็นแนวทางฮานอยนะครับ วันนี้ก็เป็นตัวเลขนำโชคก็คือ40นะครับตัวเลข แนวทางฮานอยนะครับ แล้วก็ที่ศาลปู่ดำนะครับก็จับไปเป็นแนวทางฮานอยได้นะครับ แล้วก็เลขเซียมซีที่หลวงปู่ได้เขย่าเซียมซีให้เมื่อเช้านะครับ ถ้าใครชอบตัวไหนก็ นำไปเป็นแนวทางได้นะครับ หรือจะชอบ ตัวเลขที่ร่างทรง ที่ได้ใบ้ตัวเลขเมื่อวานนะครับที่ว่าเป็นบอกเป็นตัวเลขของฮานอยเมื่อวานนะครับก็มี 41 25 50 แล้วก็43นะครับยังไม่ออกนะครับเมื่อวานนี้ก็ออก ป้ายทะเบียนรถแห่นะครับ3ตัวตรงๆนะครับเมื่อวานสำหรับร่างทรงแม่ครูเหมียวที่มาใบ้ หวยตัวเลขทางฮานอยให้นะครับเมื่อวานก็ออกทะเบียน รถแห่3ตัวตรงนะครับ2รอบเลยนะครับรอบแรกรอบที่2นะครับท่านผู้ชม วันนี้ก็ไม่แน่นะครับ ตัวเลขที่ร่างทรงใบ้มาเมื่อวาน อาจจะ ย้อนกลับมาออกวันนี้ก็ได้นะครับ หรือจะนำเป็น ตัวเลขจากฝา น้ำแดงที่เอามาถวาย กุมารและก็แม่ตะเคียนวันนี้นำเป็นแนวทางได้นะครับ40นะครับ ก็ไม่ไกลกันครับตัวเลขจากเมื่อวานก็ไม่ไกลกันนะครับก็มี4 41 43 25 50นะครับก็ใกล้เคียงกันนะครับก็ เท่ากับว่าซื้อขึ้นซื้อลงไปนะครับท่านผู้ชม ก็ฝากไว้เป็นแนวทางสำหรับวันนี้นะครับ สำหรับตัวเลขในฝาน้ำแดงก็คือตัวนี้นะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ40นะครับ ตัวใหญ่มากครับชัดมากครับ40นะครับ สำหรับตัวเลขฝาน้ำแดง40นะครับ เมื่อวานก็ได้24กับ29ก็ออก24นะครับ เมื่อวาน
เออ อยากเมื่อกินใส่โดดตัวใดนั่นก็บ่ได้เบิ่งกันว่า ใส่ให้ลูกหลานเขียนเอา ว่า อยากให้กินน้ำลูกน้ำหลาน
อาจุเด้อกุมาร แดงหน่อยที่อยู่ตรงนี้เนาะ ให้โชคให้ลาภ
นี่ละปัว
ให้โชค หวยฮานอย FC ช่อง
เออ
ทรัพย์เทวดาเด้อมื้อนี้ให้มีโชค
ลืมนะ
ฮานอยมื้อนี้เป็น นำกันเด้
ลืมนะอยู่นี่ละเฮ็ดงานอยู่นี่ละ
อ กุมารเอ้ย มื้ออื่นก็สิเอาน้ำแดงมาถวายอีกคือเก่าล่ะ
อยากไปกินตัวกุมารเลย น้ำนมขนม อยากให้กินเจ้าเครื่องงานนี่ล่ะ มาให้ กินแล้วก็ให้โชคลูกหลานตัว แล้วก็ได้โชคลูกหลานให้ลูกหลานได้
ตาสม มื้อนี้มีแนวทางฮานอยอีหยังแหน่ครับ
มีเท่านั้นแหล้วเนาะสวาน
เอาแต่ฝานบ่
ครับ
พอสมบอกว่ามั่นใจฝา เอาแต่ฝาพ่อพะนะว่า หมายเลขที่ฝาน้ำแดง
เดี๋ยวหน่อยครับมันที่ตรงกันว่ากันตรงกันเนี่ยฝาเดียวกันเนาะ
กับตัวนั้น
ปู่ดำเอ้ยประทานโชคลาภให้ลูกหลานเนี่ยเด้อ ไอ้ป้า ไอ้ป้า เจ้ามารับพรน่ะ เจ้าเห็นว่าในแสงเนี่ย
ฮะ
เจ้าเห็นแสงบ่ มาเบิ่ง
เต้
เจ้ามารับพรเลยเจ้านั่งใส่ซื่อนี่ ปู่ดำให้พรแล้วเนี่ย
นี่เอโอสาธุสาธุ สาธุปูให้พรลูกมันบ่ สาธุให้ได้เด้อปูเด้อเออปูวางสินะ
เห็นไหมครับท่านผู้ชมเห็นแสงไหมครับ
สาธุ
นี่นะครับแส
ปูให้ลูกก็สิเอาเด้อมื้อแลงเด้อปูเด้
งปู่ดำลงมานะครับ
อ ซื้อตัวใดไก่ผู้ขาได้เด้อปูลูกจุดธูปไว้ก็ให้ออกเด้อปูเด้ออยู่หน้าศาลปูน่ะ
ดูไว้นะครับ ปู่ดำให้พรนะครับวันนี้ ขอให้โชคโชคเด้อปู่เด้อขอให้
ขอเป็นบุญเป็นกุศลได้อยากได้กินได้อยู่ได้กินได้ทานเด้อปูเด้อ
FC ขอให้ FC ทรัพย์เทวดามีโชคลาภเด้อปู่เด้อ ให้ลูกหลานมีโชคนำละปู่มื้อนี้ก็ได้ให้โชคโชคมันมานเด้อ
เอาเด้อปูเด้ อปูว่าก็สิน้ำละปูเฮ็ดอยู่นี่ว่า
สาธุสาธุสาธุท่านผู้ชมก็
ขอพร
ขอพรไปด้วยกันนะครับ อันนี้ก็คือที่ ปู่ดำ นะครับปู่ดำปู่ขุนหารจันชัยนะครับเป็นจอมปลวกนะครับ ท่านผู้ชมก็คงจะมองเห็นแสงส่องลงมานะครับ ตามที่แอดถ่ายให้ดูนะครับ วันนี้แอดมองเห็นชัดๆนะครับ ทุกทีจะมองไม่ได้มองนะครับวันนี้ก็มองเห็นนะครับ ท่านผู้ชมมองได้นะครับ สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับขอให้ท่านผู้ชมผู้ติดตามรับชมก็มีโชค
แล้ว กับไฟไม่ติด
สำหรับฮานอยวันนี้นะครับ เป็นแนวทางถูกผิดอย่าว่ากันครับผม แค่เป็นแนวทางครับ
จานเฮาถาดเฮาใส่เก็บออกมานะ
ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผม
เอามาใส่ไหมล่ะ
ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ
เอาไปโลด โอ้
ถ่ายเอาแสงอีกก่อน เห็นแสงไหมเนี่ยมองไม่เห็นละ
ไปออกไปอย่าฝ่าไม่กินของลูกกูเด้อ
แสงแสงแสงมองไม่เห็นแสงเลย
โอ้ นี่กูดิ
แสงได้หายไปแล้ว
อาจารย์เขาเก็บออกไปห้องรับอย่างนี้
ไม่เห็นแสงแล้วนะครับตอนนี้คงจะ ปู่คงจะไปแล้วนะครับ
วาดไปแล้ว
เพราะว่าแสงไม่เห็นแล้ววันนี้ ตอนแรกมองเห็นชัดๆนะครับอ๋อตอนนี้มาอีกแล้วครับ
ออกไปกัน
ปู่ดำมาอีกแล้ว นี่นะครับท่านผู้ชม
แล้วให้ไปให้โชคไปโชคเด้อย่าเอ้ยกุมารเอ้ย
ปู่ดำก็จะอยู่ที่นี่นะครับปกปักรักษาอยู่สถานที่แห่งนี้นะครับ
โชคแม่เด้อกุมารเลย ให้กินแล้วก็ให้แม่ตัวมื้อแรง
แอดก็ขอลา
ให้ตัวใดก็ให้ได้
ไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
จับมือจูงใส่เด้อย่าเอ้ย
ดีแล้วเด้ ดีมากๆเลยล่ะ อันนี้ก็จอบแต่สิถ่าย มันสิบ่ออก
พร้อมอยู่ได้หรอก เราไม่เคย
ว่ามันไม่อะไร
มันจะไปใช้ก็
อืม คุณให้คุณ คุณให้คุณ
อะไรยา คุณมาอยู่ยาอยู่นี่ล่ะ วันนี้คุณเดี๋ยวลูกแก้วมาฝากยาที่ยาขอนั่นล่ะ คุณก็เอามาแต่คุณละคำชะโนด มาจากปูไง มื่อนี้ก็มาถวายยาแล้ว ยามีแนวได้จะให้ลูกผู้ฟัง
โชคอยู่มาเลยคุณพระ
โตขึ้นมาเลยขึ้นปะ
มาเลยคุณพระมาเลยคุณพระมาเลยคุณพระ
เออ ลูกแก้วถือแค่เรื่องงาเอ้ยลูกหลานก็ไม่ปะ งาอยากได้ แต่งาบ่มีหมองอยู่ลูกหลานก็เรียกมาถวายนี่ มาขึ้นยังเป็นคนนั่นเอง
วันนี้ก็ได้มาขอโชค จากย่าอุสานะครับ หน้าขาวนะครับ วันนี้ก็ ร่างนะครับ ร่างย่าหน้าขาวอุสานะครับ ได้มาทำได้เอาลูกแก้วมาให้ย่านะครับ ตามที่ย่าขอไว้นะครับ วันนั้น ว่าอยากได้ลูกแก้วมาไว้ที่นี่นะครับ ย่าอุสาจะได้มีที่อยู่นะครับ มีที่มาอยู่นะครับ นี่นะครับ ลูกแก้วนะครับ ท่านผู้ชมก็ส่องดูนะครับ นี่นะครับ สวยมาก
โอ้สวยนะ อืม
ตอนนี้ หญ้าน่าจะมาอยู่แล้วนะครับตอนนี้ ลูกแก้วสวยมากนะครับ อันนี้ก็คือย่าอุสาอนันตรัตนะนะครับ เป็นลูกแก้วหน้าขาวนะครับ ท่านผู้ชมก็ลองส่องดูนะครับอธิษฐานขอพรไปด้วยกันนะครับผม สำหรับ ตัวเลขตัวนี้นะครับก็เอาไว้เป็นแนวทางนะครับสำหรับฮานอยวันนี้ ก็คือ558นะครับ558หรือ855นะครับเป็นแนวทางฮานอยวันนี้ได้นะครับ หรือถ้าไม่ออกวันนี้ก็ตามวันพรุ่งนี้ได้นะครับ วันนี้ แอดก็ขอพรบารมี ย่าอุสาอนันตรัตนะ ประทานโชคลาภประทานทรัพย์ ให้ ลูกหลาน FC ช่องทรัพย์เทวดาและ ทรัพย์เทวดาด้วยนะครับขอให้มีโชคนะครับผม สาธุสาธุสาธุ เลขธูปก็คือ855นะครับหรือจะเป็น558นะครับผม สำหรับตัวเลข แนวทางฮานอยวันนี้อีกชุดหนึ่งนะครับ อันนี้แอดก็จะ เดินออกไปข้างนอกแล้วนะครับ แล้วก็มีฝากไว้อีก ชุดหนึ่งนะครับก็คือหมายเลขทะเบียนรถ หมายเลขทะเบียนรถของ คนที่พาร่างมานะครับคนที่พาร่างทรงมานะครับ ก็คือ4611นะครับ ก็11เป็นแนวทางนะครับ11หรือจะจับ3ตัวก็ได้นะครับ ก็มี4611นะครับผม แต่ตามที่แอดมองดูที่มือของ แม่ล่างนะครับก็คือ ตอนแรกก็ชี้นิ้ว2นิ้วเรียงกันนะครับชี้นิ้ว2นิ้วเรียงกันนะครับ ก็หมายถึงว่าน่าจะเป็น11นะครับ แล้วก็อีกสักพักหนึ่งก็ยก ยกมือขึ้นมา5นิ้วนะครับ ก็เลยคิดว่าน่าจะจับ5ใส่ด้วยอีกตัวหนึ่งครับอาจจะเป็น511ก็ได้หรือว่า115ก็ได้นะครับท่านผู้ชม ก็ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม Subscribe ช่องทรัพย์เทวดาให้เป็นกำลังใจแอดด้วยนะครับ สำหรับการหาตัวเลขแนวทางฮานอยให้นะครับผม คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดนะครับผม เดี๋ยวแอดจะไปตามตัวเลขต่อนะครับว่าจะมีตัวไหนอีกเพิ่มเติมนะครับสำหรับวันนี้
พ่อจ๋า โชคอยู่กับไอ้อ้วนโชคอยู่กับไอ้อ้วนพ่อจ๋าพ่อจ๋าอังเปามาเปล่าพ่อจ๋าโชคอยู่กับไอ้อ้วน ไอ้อ้วนไอ้อ้วนพ่อจ๋าไอ้อ้วน
46 46 47มี27 พร้อม
วันนี้อั่งเปาไม่มา
17พร้อม
ช่วงนี้ก็คือมาส่งกุมารน้อยนะครับที่ต้นแม่ตะเคียนนะครับที่เคยให้ ตัวเลขนำโชคที่ขวดน้ำแดงนะครับ10คราวที่แล้วนะครับ วันนี้ก็บอกโชค จากคนที่นั่งอยู่ข้างๆนะครับที่อ้วนๆหน่อยนะครับ
เราเป็นผู้เห็น เวลา เมื่อกี้มันจำยังได้บ่ ช่วงเวลาเสี้ยววินาทีนี่ ในมิติ
สำหรับเลขทะเบียนนี้ก็เป็นแนวทาง
สามมิติจำได้ตรงกัน แต่ลางเที่ยจำบ่ได้
ฮานอยสำหรับวันนี้ด้วยนะครับ ตอนที่ลงไป
เป็นกับคล้ายกับคล้า
ขอโชค จาก ย่าอุสาอนันตรัตนะนะครับ
มันสิตรงกัน
ย่านาคขาวนะครับ
คือคล้ายๆคือฝันคือนิมิตฝัน
ก็ได้เอ่ย พูดคำว่าม้าเหล็ก
ฝันน่ะ
ของคนที่พาร่างมานะครับ ก็เป็นตัวนี้นะครับ4611นะครับ
คือ
นี่คือทะเบียนรถที่พาร่างมานะครับ
เขียนถ้ำ
4611นะครับก็จับคู่เอานะครับ
ส่วนมากเขาจะจำบ่ได้เด้ เคยเห็น
เอาไว้เป็นแนวทางฮานอยสำหรับวันนี้นะครับหรือวันพรุ่งนี้นะครับถ้าไม่ออกก็คือวันพรุ่งนี้นะครับ ต้องตามนะครับ
มันโดดลงมากระโดดลง
สำหรับตัวเลขม้าเหล็กนี่ชอบออกนะครับ ไม่ตัวไหนก็ตัวหนึ่งนะครับ ส่วนนี้ก็คือสรุปตัวเลขที่น่าเล่นฮานอยวันนี้ครับเป็นแนวทางนะครับในการเสี่ยงโชคฮานอยสำหรับวันนี้นะครับ ถ้าชอบก็ตามได้นะสุดท้ายก็ขอให้ท่านผู้ชม FC โชคดีนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทรัพย์เทวดาครับ